โควิด สิบเก้า ในตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเริ่มเบาบางลง แล้วทำไมตัวผมเองถึงไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่ ห้า วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจาครับ คำถามที่ผมได้รับมาบ่อย ก็คือเราต้องฉีดวัคซีนเข็มที่สี่ หรือว่าเข็มที่ห้า หรือเปล่านะ เราตอบคำถามนี้ได้ง่ายๆ หากเรารู้ว่าวัคซีนกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้ยังไง ทำไมฉีดวัคซีนแล้วต้องฉีดเข็มกระตุ้นด้วยนะ หลายคนสงสัยว่าทำไมภูมิคุ้มกันจากวัคซีนฉีดแล้วไม่อยู่ตลอดไป ซึ่งคำถามนี้ตอบได้ไม่ยากเลยครับ เพราะว่าวัคซีนก็คือเชื้อโรค หรือว่าชิ้นส่วนของเชื้อโรค หรือว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็มีหน้าตาคล้ายเชื้อโรค เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกาย ร่างกายก็จะเรียนรู้ และก็สร้างภูมิออกมา เพื่อรอรับมือหากมีเชื้อโรคตัวจริงเข้ามาในภายหลังครับ ดังนั้นหากเปรียบวัคซีนคล้ายๆกับครูฝึกทหาร หรือว่าโค้ชกีฬา ครูแต่ละคนก็จะมีแนวทางการสอน และก็แนวทางการฝึกที่แตกต่างกัน ทำให้เมื่อเราฝึกสำเร็จ เราก็จะเก่งได้ไม่เท่ากัน วัคซีนต่างชนิดกัน ก็เลยกระตุ้นภูมิได้ไม่เท่ากันครับ
Okay.
ดังนั้นหากเราอยากเก่ง เราก็ต้องเลือกโค้ชดีๆใช่ปะครับ และเมื่อเวลาผ่านไป หากเราไม่ได้ฝึกซ้อมต่อเนื่อง เราไม่ได้เจอโค้ชมานานมาก ความเก่งของเราก็จะค่อยๆลดลง วัคซีนก็เช่นกันครับ ภูมิของร่างกายก็จะค่อยๆลดลง แล้วแต่ชนิดของเชื้อโรคนั้นๆ เช่น บาดทะยักจะมีภูมิอยู่ได้ประมาณ สิบ ปี ส่วนไข้หวัดใหญ่ก็ต้องฉีดกระตุ้นทุกปีเป็นต้นครับ ซึ่งสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน ตัวเลขที่ภูมิจะอยู่กับเราจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก เดือน แล้วแต่สูตรของวัคซีนที่ได้รับ แล้วก็แล้วแต่สุขภาพของแต่ละคนครับ ข้อมูลการวิจัยยืนยันว่าภูมิจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไปจริง จากข้อมูลการศึกษาของจุฬาในบุคลากรทางการแพทย์ ที่ได้รับซิโนแวคมาแล้ว สอง เข็ม นำมากระตุ้นเข็ม สาม เปรียบเทียบกันระหว่าง แอสตรากับไฟเซอร์ครับ โดยการเจาะเลือดเปรียบเทียบจะเจาะในอีก หนึ่ง แล้วก็ สาม เดือนต่อมาครับ พบว่าที่ หนึ่ง เดือน ภูมิจากไฟเซอร์ สูงกว่าภูมิที่ได้รับจากแอสตรา ข้อมูลนี้ก็เป็นอีกสิ่งยืนยันที่บอกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนน่าจะกระตุ้นภูมิของร่างกายได้ดีที่สุดครับ สำหรับอีกสิ่งที่ได้จากงานวิจัยนี้ก็คือที่ สาม เดือนต่อมา ภูมิของทั้งสองกลุ่มก็จะค่อยลดลงตามระยะเวลาที่ผ่านไป ซึ่งข้อมูลนี้ก็ช่วยบอกเราว่าเราควรฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสี่นั่นเองครับ วัคซีนสี่เข็มของเราไม่เท่ากัน ก่อนจะพูดถึงวัคซีนเข็มห้า เรามารู้กันก่อนว่าวัคซีนสามหรือว่าสี่เข็มที่ผ่านมาของเราอ่ะมันไม่เท่ากันนะครับ เช่น คนที่ฉีดซิโนแวคสองเข็ม และต่อด้วยเข็มสามเป็นแอสตรา ก็จะไม่เท่ากับคนที่ได้เข็มสามเป็นไฟเซอร์ ยกตัวอย่างตามงานวิจัยของจุฬาที่ผมเล่ามาข้างต้นเลยครับ สำหรับบทสรุปของวัคซีนเข็มสี่ว่าเราจะต้องฉีดตัวไหนเมื่อไหร่ดี ผมทำคลิปนี้ไว้ให้แล้วครับ เพื่อนๆ สามารถคลิกดูได้ที่ช่องคอมเมนต์เลย คำแนะนำเข็มห้าแบบเข้าใจง่าย สำหรับวัคซีนเข็มที่ห้า ผมมีวิธีคิดแบบง่ายๆ มาฝากเพื่อนๆครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าวิธีนี้ยังไม่ได้เป็นคำแนะนำจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมรวบรวมแล้วก็ประยุกต์มาจากการวิจัยต่างๆ วิธีคิดง่ายๆอันแรกก็คือ ไม่นับวัคซีนเชื้อตาย และไม่นับการติดเชื้อโควิดครับ ง่ายที่สุดเลย เราก็ไม่ต้องนับวัคซีนเชื้อตาย ก็คือตัดซิโนแวคหรือว่าซิโนฟาร์มออกจากประวัติวัคซีนของเราไปเลยก็ได้ครับ แบบผมฉีดซิโนแวคสองเข็ม ต่อด้วยไฟเซอร์สองเข็ม ผมก็ไม่ต้องนับซิโนแวคสองเข็มแรก สรุปก็คือ ผมก็เหมือนฉีดไฟเซอร์มาแค่สองเข็มครับ ดังนั้นเข็มสามผมก็เลือกกระตุ้นต่อได้เลย ที่ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนหลังเข็มท้าย ตามคำแนะนำเข็มสามของ ซี ดี ซี ครับ ทำไมถึงไม่นับเข็มที่เป็นวัคซีนเชื้อตาย การตัดสินใจของผมที่ไม่นับวัคซีนเชื้อตายสองเข็มแรก ผมใช้ logic ที่ว่าขนาดคำแนะนำหลังติดเชื้อโควิด ก็ยังไม่นับการติดเชื้อเป็นการกระตุ้นภูมิที่เพียงพอเลย โดยหลังติดเชื้อสามเดือน เราสามารถฉีดวัคซีนนับต่อจากสูตรเดิมของเราได้เลยครับ ไม่ต้องนับการติดเชื้อว่าเป็นการกระตุ้นภูมิ เพราะว่าเชื้อมีการกลายพันธุ์ และก็โอไมครอนก็มีหลายสายพันธุ์
Okay.
ดังนั้นการติดเชื้อโควิด ซึ่งเราได้รับเชื้อโรคตัวเป็นๆเข้ามาในร่างกายของเรา ย่อมจะแรงกว่าเชื้อตายจากวัคซีนที่เราได้รับแน่ๆ เรายังไม่นับว่าเป็นการกระตุ้นภูมิที่ดีพอ ผมก็เลยสรุปว่าซิโนแวคหรือว่าซิโนฟาร์มไม่ต้องนับก็ได้ครับ อีกข้อมูลก็คือคำแนะนำจาก ซี ดี ซี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อผู้ที่รับวัคซีนมาจากนอกสหรัฐ ว่าสามารถ complete หรือว่าเริ่มฉีดวัคซีนใหม่ ให้เป็นสูตรวัคซีนที่ เอฟ ดี เอ หรือว่า ซี ดี ซี แนะนำให้ใช้ในอเมริกาได้ครับ ถึงตรงนี้เพื่อนๆก็จะพึ่งดราม่ากันนะครับ ว่าแล้วจะฉีดซิโนแวคกับซิโนฟาร์มกันไปในตอนแรกทำไม ก็เพราะว่าในตอนแรกวัคซีนทั่วโลกยังขาดแคลนอยู่ เราได้ฉีดตัวไหนไปก่อนก็ยังดีกว่าไม่ได้ฉีดแน่นอนครับ เราควรพิจารณาอย่างไรว่าควรฉีดวัคซีนเข็มห้าหรือไม่ แนวทางการคิดว่าควรฉีดหรือเปล่า เราก็ต้องชั่งข้อดีและก็ข้อเสียครับ ข้อดีของการฉีดวัคซีนก็คือจะลดการเจ็บป่วยรุนแรง ไม่เป็นลองโควิด ซึ่งถึงตอนนี้เราก็ยังเข้าใจกลไกของลองโควิดน้อยอยู่ และก็ยังไม่มีการรักษาจำเพาะด้วย รวมถึงในเด็ก ซึ่งมีมิสซี ซึ่งหากโชคร้ายก็จะเสียชีวิตได้เช่นกันครับ สำหรับข้อเสียก็คืออาการข้างเคียงของวัคซีน เช่นมีไข้ต่ำๆปวดเมื่อย ปวดแขน อันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลครับ แล้วก็ไม่ใช่การแพ้วัคซีนด้วย เป็นเพียงการตอบสนองของร่างกายปกติ หลังได้รับวัคซีนเท่านั้น สำหรับสิ่งที่เพื่อนๆกลัวกัน สำหรับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แล้วก็เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ อันนี้ก็พบได้น้อยมาก แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นไม่มากนัก แล้วก็หายได้เองโดยไม่ต้องรักษาด้วยครับ สำหรับเรื่องลิ่มเลือดอุดตัน อันนี้เป็นผลของวัคซีนแอสตรานะครับ ที่เราพบได้บ้าง แต่ว่าโชคดีที่เราไม่แนะนำให้ใช้แอสตราเพียงเข็มกระตุ้นอยู่แล้ว อันนี้ก็สบายใจกันได้เลย บทสรุปวัคซีนเข็มห้า คำแนะนำในตอนนี้การฉีดเข็มห้าให้พิจารณาเป็นรายบุคคลก่อนนะครับ เนื่องจากข้อมูลการวิจัยเข็มห้ามีไม่มากนัก มีเพียงคำแนะนำเบื้องต้นที่ว่าเมื่อฉีดวัคซีนเข้าสู่ร่างกาย ภูมิต้านทานในเลือดก็จะค่อยลดลงตามระยะเวลาครับ สำหรับทางการแพทย์มีการวิเคราะห์ว่า กลุ่มที่ควรได้รับวัคซีนเข็มห้ามีดังนี้ครับ สำหรับกลุ่มแรกก็คือ ผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันร่างกายบกพร่อง ต้องทานยากดภูมิคุ้มกันขนาดสูงอยู่ตลอด หรือว่าเคยปลูกถ่ายอวัยวะมาก่อน สำหรับผู้สูงอายุอาจพิจารณาฉีดกระตุ้นเป็นรายกรณี ตามสูตรวัคซีนที่ได้รับมา และตามแพทย์เห็นสมควรก่อนครับ ส่วนผู้ที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ อาจต้องฉีดวัคซีนตามที่ประเทศนั้นกำหนดก็สามารถฉีดได้ครับ แต่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพื่อวิเคราะห์ภาวะของร่างกายเป็นรายกรณี ควรรอวัคซีนรุ่นใหม่หรือไม่ ปัญหาของการรอวัคซีนชนิดใหม่ เพื่อนำมาต่อต้านกับเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโอไมครอน สายพันธุ์ย่อย บี เอ สี่ หรือว่า บี เอ ห้า ก็คือเรายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีให้ฉีดในไทยนั่นเองครับ สรุปคือของใหม่ก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าถ้าช้าไปจนภูมิต้านทานของเราต่ำจนป้องกันการติดเชื้อไม่ได้โดยเฉพาะนานเกินหกเดือนขึ้นไปก็อาจไม่เหมาะสมที่จะรอครับ
Okay.
หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมากนะครับ ก่อนจากกันไป ผมขอฝากว่าแม้จะมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆกันบ้างแล้วแต่โดยส่วนตัวการป้องกันแบบเดิมที่เราทำกันมาตลอดโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงสูงเช่นห้องแอร์อากาศไม่ถ่ายเทหรือว่ามีคนเยอะๆก็ยังคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือการที่เรานำเชื้อโรคจากข้างนอกเข้าไปติดคนกลุ่มเสี่ยงในบ้านโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกหลานของเรานั่นเอง สิ่งที่ผมเล่ามาในคลิปนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือกฉีดวัคซีนเข็มห้าครับ แพทย์มีหน้าที่ให้ข้อมูลส่วนการตัดสินใจเป็นหน้าที่ของเพื่อนเองครับ และสุดท้ายฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ